ผมนายหัวจอนะครับ วันนี้ครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมจะเปิดน้ำรดทุเรียนครับ น้ำไม่มานะครับเลยต้องมาดูที่ปั๊มน้ำนะครับ ว่า มีอะไรหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปดูปั๊มน้ำก็ต้องดูท่อตาม ท่อก่อนนะครับ ว่า ระหว่าง ทางเนี่ย ท่อตรงไหนรั่วหรือเปล่า แต่ก็จากที่ดูมาก็ไม่มีตรงไหนรั่วนะครับ ก็เลยต้องมาเช็คที่ปั๊มน้ำปรากฏว่าตัวปั๊มน้ำก็ติดนะครับ ใบพัดก็หมุน น้ำก็ยังไม่มา ต้องเลยลองโทรถามผู้รู้นะครับ ผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้ เขาก็บอกว่าให้มาเช็คที่ท่อนะครับ ท่อที่ว่าจากตัวเครื่องลงไปที่น้ำนะครับ ว่ามีรอยรั่วหรือเปล่า ถ้ามีรอยรั่วก็คือว่า อาการอย่างนี้ก็คือลมมันเข้าไปแทนที่น้ำครับ คือมันก็จะดูดเข้ามาแต่ลมน้ำก็จะไม่ขึ้นครับ เราก็ต้องมาเช็คดูครับว่าตรงไหนรั่วมั่งครับ เดี๋ยวจะไปลองเช็คกันดูนะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้น้ำไม่ดูด ทำให้เครื่องปั๊มน้ำ ไม่ดูดน้ำนะครับ สายรั่ว ลมเข้า มันก็ดูดแต่ลมไม่ดูดน้ำ แก้ไขของเรานะครับ คือใช้เทปพันสายไฟเนี่ยครับ อันนี้ผมพันจนหมดม้วนเลย เอาไปพันนะครับ ตรงแผลนะครับ แผลที่ว่าน้ำมันรั่วออกมานะครับ รอบแรกนะครับ ผมก็จะพันให้แนบ สนิทกับท่อให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการปิดรูรั่วนะครับ แล้วก็ผมก็จะ พันเนี่ยครับ แผลมันจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็จะพันยาวเลย ก็คือ พันให้เหนือแผลไป เหนือแผลเข้าไปอีก เพื่อที่ว่ากันน้ำมันรั่วในอนาคตนะครับ ก็คือพันสามรอบครับ พันจน หมดม้วนเลยครับ <laughs> เนี่ย พันจนหมดม้วนเลยซื้อมา พันจนหมดม้วนเลยนะครับ เนี่ยครับ หมดม้วนเลย วิธีนี้ก็ใช้ได้กับท่อแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกท่อ PVC ก็ต้องเป็นการตัดต่อเอาครับ ตรงไหนรั่วเราก็ต่อตรงนั้นซื้อข้อต่อมาต่อเอา แต่นี้มันเป็นท่อของเรียกว่าไงอ่ะท่อไส้หมูเหรอประมาณนี้เขาแถวบ้านของเรียกกันว่าท่อไส้หมูนะ เขาบอกอย่างนี้ ใช้ไปนานๆมันก็มีการรั่วซึมนะครับ ก็แค่ลมเข้าไปแค่นิดเดียวครับ แค่ปลายเข็มเองอ่ะ มันก็ ทำให้น้ำไม่สามารถที่จะดูดเข้ามาได้แล้วครับ เพราะว่าตัวลมนะจะเข้าไปแทนที่น้ำครับ เนี่ยครับอันนี้ผมพันไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ ไปดูครับว่า น้ำมาหรือเปล่าเราทำเสร็จแล้ว เปิดเครื่องปั๊มน้ำมาแล้วนะครับ สังเกตนะครับ เมื่อกี้จากที่ว่าน้ำมันรั่วออกหลายจุดนะครับ อันนี้ไม่มีสักจุดเลยนะครับ แล้วก็แห้งด้วยนะครับ เพราะเราพันสามรอบครับ เพราะว่าหวังผลระยะยาวครับ ก็ต้องมาไล่ดูครับ ว่าตรงไหนน้ำรั่วอีกหรือเปล่า ถ้าตรงไหนรั่วเนี่ย เราก็ต้องปิดเครื่องปั๊มแล้วก็มาเอาเทปพันสายไฟมาพันอีกนะครับ อันนี้น่าจะได้ผลแล้วครับ เดี๋ยวจะโทรไปถามที่บ้านว่าน้ำมาหรือยัง นี่นะครับ ก็โทรไปถามทางบ้านนะครับ ทางบ้านบอกว่าน้ำมาแล้วครับ น้ำมาแล้ว ก็แสดงว่าวิธีที่ว่าเราใช้ไปเนี่ยครับ ก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีอาการแบบนี้นะครับ คือเครื่องปั๊มเปิดติดใบพัดหมุน แต่น้ำไม่ดูดนะครับ ก็ลองมาเช็คดูที่สายนะครับ สายที่ว่าจากตัวเครื่องนะครับ จากตัวเครื่องลงไปที่น้ำนะครับ ถ้าเกิดมีรอยรั่วเราก็เอาเทปพันสายไฟนะครับ ถ้าเป็นท่อแบบนี้นะครับ ให้ใช้เทปพันสายไฟ แต่ถ้าเป็นพวกท่อ PVC เนี่ย เราก็ต่อท่อตัดต่อเอาตามปกติเลย ตรงไหนรั่วก็ปะ ก็ต่อตรงนั้น ก็ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับผม สวัสดีครับ